เป็นป้ายคิวแล้วก็บอกตัวเลขจำนวน ชิ้น บิล ก็คือเหมือนร้านค้า แล้วก็สามารถที่จะ บอกประโยคที่เราต้องการได้นะประโยคที่ ฮิตตอนนี้ก็ เกี่ยวกับโรค covid-19 นะก็คือเราสามารถจะ บอกบอกลูกค้าได้ว่าใครจามใครไอเนี่ย ก็ไม่ต้องเข้ามานะ ปุ่มเนี้ย
ไอ จาม เชิญด้านนอก
นะครับโอเคทีนี้ก็ ทีนี้เราก็สามารถกด คิวได้นะป้ายคิวก็คือป้ายคิวนั่นเอง กดตัวนี้ไป อันนี้จะเป็นบอกของคิวที่เท่าไหร่นะกดตัวเลขได้เลยสี่หลักแล้วก็กดปุ่มบวกก็ได้ หรือลบก็ได้ นะ พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือจำนวนกี่ชิ้นนะครับก็ สามารถระบุได้ว่ากี่ชิ้นสิบสองชิ้น เก้าชิ้นอะไร โอเค เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ทีนึง อันนี้คือบิลนะบิลกี่บิล หนึ่งบิล ครับ เสร็จแล้ว กดปุ่มโอเคนี้ก็จะมีเสียงออกมา
เชิญหมายเลข หนึ่ง สาม จำนวน เก้า ชิ้น หนึ่ง บิล ค่ะ
โอเค ถ้าสินค้าหมดก็กดปุ่มนี้ครับ เอฟ ที
สินค้าหมด
อันนี้ก็ไอจามนะครับป้องกันโรค
ไอ จาม เชิญด้านนอก
ครับแล้วปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ เรากด หนึ่งสองสามสี่ เรากด จำนวนอันนี้ก็กด บิล กด ฟังเสียง
เชิญหมายเลข สาม สี่ ห้า สี่ จำนวน หนึ่ง สอง ชิ้น สอง บิล ค่ะ